สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้ชวนมาทำอาหารสุขภาพเมนูซุปค่ะ ได้ประโยชน์จากมันฝรั่ง เมนูซุปมันฝรั่งค่ะ เริ่มต้นเตรียมวัตถุดิบเราก็จะหั่นเนื้อไก่นะคะ เป็นชิ้นเต๋า วันนี้ใช้อกไก่ค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยกรัม หั่นมันฝรั่งค่ะ วันนี้เราต้มก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ปอกเปลือกได้ง่าย มีคลิปแนะนำวิธีปอกมันฝรั่งแบบง่ายๆ เนื้อไม่ช้ำนะคะ ผิวเรียบสวยค่ะ อยู่ที่ลิงก์ด้านบนนะคะ ตามด้วยหั่นแครอทค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ เคล็ดลับในการทำน้ำซุปให้อร่อย น่ากิน เราก็จะหั่นผักให้ได้ขนาดเท่าๆกันนะคะ จะทำให้ผักสุกพร้อมกัน แล้วก็มีหน้าตาที่สวยงามน่ากินค่ะ ตลอดจนต้มด้วยไฟอ่อนๆค่ะ ก็จะช่วยให้อาหารสุกทั่วถึง แล้วก็ไม่เละค่ะตั้งหม้อต้มน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่แครอท แล้วก็เนื้อไก่ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนไก่กับแครอทเริ่มสุกนะคะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่ซุปก้อนปรุงรสค่ะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชา พอทุกอย่างสุกดีก็ใส่มันฝรั่งค่ะ ต้มไปจนผักสุกนิ่มค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟตักซุปใส่ชามค่ะ โรยด้วยต้นหอมผักชี ชิมรสชาติดูอร่อยกลมกล่อมนะคะ เมนูซุปมันฝรั่งไก่ เป็นกับข้าวที่ทำง่าย เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลามากนะคะ รสชาติก็กลมกล่อมหอมหวานค่ะ อกไก่เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยค่ะ ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันต่ำ ในมันฝรั่งก็อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ทำให้เรารู้สึกอิ่มนานนะคะ และยังมีโพแทสเซียมที่ช่วยขยายหลอดเลือดค่ะ บำรุงผิวพรรณ มีแร่ธาตุหลายชนิดเลยนะคะ ทั้งธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส แคลเซียม ช่วยให้กระดูกแข็งแรง ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ช่วยบำรุงหลอดเลือดให้แข็งแรงค่ะ ตลอดจนในแครอทก็ยังอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนที่ช่วยบำรุงสายตา ซุปไก่มันฝรั่งแบบน้ำใสๆจากช่อง Fit Food เมนูกับข้าวอาหารสุขภาพที่ทำทานเองได้ง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก มาลองทำทานกันดูนะคะ